SHIBA INU นะครับ ตอนนี้บุกในทางโซนลาตินอเมริกา ซึ่งลาตินอเมริกาจะเป็นอีกประเทศหนึ่งที่ เป็นมิตรต่อคริปโตเคอเรนซีนะครับ ฉะนั้นรายละเอียดเป็นอย่างไร เดี๋ยวเราไปรับชมในตัวคลิปนี้ด้วยกัน
ส่วนข้า คือ COIN NEW MOON
มูนไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon นะครับ วันนี้เรามาติดตามชมในเรื่องของ SHIBA INU เนี่ยพยายามที่จะเข้าไป บุกใน ลาตินอเมริกานะครับ โดยเฉพาะวันนี้เข้าไปบุกในบราซิล เราก็รู้อยู่แล้วนะครับ ในลาตินอเมริกาเนี่ยเป็นอีกหนึ่งโซนของทวีปเนี่ยที่ชอบ สกุลเงินดิจิตอลมากนะครับ และก็มีการยอมรับแบบอย่างแพร่หลาย ไม่ค่อยมีการต่อต้านเท่าไหร่นะครับ แต่ก็มีแหละ นะครับ แต่ว่าการยอมรับเนี่ยการต่อต้านไม่เหมือนกันในยุโรปนะครับ รวมถึง ไอศูนย์กลางของคริปโตเคอเรนซีเนี่ย ผมเชื่อว่าอีกหน่อยเนี่ยลาตินอเมริกานะครับ จะเป็นบทบาทที่สำคัญ อย่างเอลซัลวาดอร์ก็จะเป็นผู้นำใช่ไหมครับ เป็นประเทศแรกที่ยอมรับสกุลเงินดิจิตอลก็จะมี ประเทศอื่นๆในการยอมรับแหละ แต่อยู่ที่ตัวกฎหมายนะครับ แล้วก็สภาวะเงินเฟ้อ ที่อาจจะรับในอนาคตไม่ไหว และจะมีประเทศต่างๆเนี่ยในการยอมรับ สกุลเงินคริปโตเคอเรนซีมาก บราซิลนะครับก็เป็นหนึ่งในนั้นนะครับ มีภาคธุรกิจอะไรเยอะแยะมากมายนะครับที่เข้าไปนะครับ เกี่ยวกับสกุลเงินคริปโตเคอเรนซี อาร์เจนตินานะครับที่ชิบะเนี่ยบุกไปค่อนข้างเยอะ ไม่ว่าจะเป็นพวกอสังหาทีมฟุตบอล วันนี้นะครับได้บุกไปนะครับเป็นเรื่องของบราซิลนะครับในสโมสรชื่อเซาโปโลข้อมูลนี้มาจาก YouToday นะ ค่อนข้างที่จะน่าเชื่อถือมากๆเลยนะครับ Sao Paulo FC นะครับก็ก่อตั้งขึ้นตั้งแต่ปี 1930 นะครับแล้วก็ปัจจุบันก็เป็นทีมที่มีชื่อเสียงมากในบราซิลนะครับเราก็ยอมรับเงินสกุลดิจิตอลนะครับผ่าน Bitso นะครับจะมาทำการเป็น partner กับ ทางเซาโปโลในเรื่องของค่าตั๋วนะครับดังนั้นตามทวิตของหน้าแพนเพจในสมาชิกนะครับของฟุตบอลนะครับก็เขาก็ได้มีการโพสต์ใน Twitter นะครับแล้วก็เขาเป็นสมาชิกของโปรแกรม Socio Torcedor นะครับ Torcedor อะไรอย่างเงี้ย Socio Torcedor นะครับของเซาเปาโลนะครับก็สามารถซื้อตั๋วได้ผ่าน Bitso แล้วนะครับ โดยการชำระเป็น SHIBA INU นั่นเองนะครับ Bitso นะครับเคยเป็น partner หลักๆนะครับกับ BitPay เป็นที่เรียบร้อยนะครับเขาก็ใช้บริการของ BitPay แหละ เพื่อจะทำการ เป็น partner กับฟุตบอลนะครับในเซาเปาโลและขายตั๋วนะครับเพื่อเขาจะได้รับชิบะเนี่ยมาเยอะที่สุดนะครับเขาก็ได้ชำระผ่าน BitPay นะครับ BitPay นะครับมีการ partner กับเซาโปโลนะครับ FC เนี่ยตั้งแต่ประมาณปลายปี 2021 แล้วนะครับแต่ไอเรื่องของรูปกระทำเนี่ยน่าจะเป็นเรื่องของไอพวก สินค้านะครับที่เป็นสินค้าที่ระลึกอะไรต่างๆเนี่ยหรือองค์ประกอบโดยรวมของสโมสรนะครับอาจจะไม่ได้ไปทุกภาคส่วนของธุรกิจที่จะรับชิบะนั่นเองนั้น Bitso นะครับเข้ามาเป็นตัวกลางตรงนี้นะครับเราก็ยอมรับชิบะนะครับผ่านตัวกลางผ่านการซื้อตั๋วครั้งนี้นะครับดังนั้นเรื่องวันนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมากนะครับแต่ทำให้เรารู้ว่า SHIBA INU นะครับพยายามที่จะบุกไปแถวโซนลาตินอเมริกา มากเหมือนกันนะครับเพราะว่าแถวนั้นอ่ะ ถ้าพูดถึงในโซนอื่นๆเนี่ยก็ค่อนข้างเป็นมิตรกับคริปโตค่อนข้างมากเลยนะครับก็มีทั้งเอลซัลวาดอร์ใช่ไหมเราก็ประเทศอื่นๆนะครับในอนาคตเนี่ยถ้าเกิดทนสภาวะเงินเฟ้อไม่ไหวเนี่ยก็คงต้องรับคริปโตเคอเรนซีอย่างแน่นอนครับ เอาแหละนะครับข้อมูลเนี่ยมีประมาณนี้นะครับใครสนใจก็ทักเข้าไปที่เพจเลยละกัน ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งกดปุ่มติดตามนะครับเราก็มีหลายช่องทางและช่องทางที่สำคัญที่สุดคือไลน์กลุ่มเราชื่อ Cryptocurrency Community ทักเข้ามาที่เพจนะครับเดี๋ยวเรา ส่งลิงก์กับ QR code ให้นะครับเรามีกลุ่ม Cryptocurrency Community เรามีกลุ่มชิบะด้วยและเราก็มี1สปอนเซอร์ของเราคือ MC Miner Service ครับท่านใดสนใจก็ทักเข้าไปที่เพจได้เลยเดี๋ยวเราส่งลิงก์กับ QR code ให้และย้ำนะครับว่าการลงทุนทุกอย่างมีความเสี่ยงผู้ที่ลงทุนควรจะศึกษาข้อมูลก่อนการลงทุนนะและสำหรับวันนี้นะครับผมก็หวังว่าชิบะนะจะ go to the moon ไปด้วยกันและพอร์ตการลงทุนของท่านนะครับจะ moon ไปด้วยกัน กับช่อง COIN NEWS MOON สำหรับวันนี้นะครับเราก็ แนะนำนะครับว่าอย่าลืมศึกษาข้อมูลก่อนการลงทุนนะเหรียญ Starnet นะครับก็สำคัญนะครับค้ำประกันโดยชิบะดังนั้นจำนวนอะไรรายละเอียดอะไรทุกอย่างก็เหมือนกันนะครับเข้าไปศึกษาในเพจก่อนละกันนะครับเดี๋ยวผมพาเข้าไปในกลุ่มให้เอาแหละสำหรับวันนี้นะครับเราก็ขอบคุณทุกท่านที่ได้รับชมในคอนเทนต์นี้ด้วยกันสำหรับวันนี้ขอตัว